ทุกคนมาจากเรื่องน่าอ่านที่ยังไม่ได้อ่านวันนี้ วันนี้มากับเรื่องนิรันดร์หลังความตาย แกเรื่องเนี้ยจะเป็นแนว Animal Hybrid แล้วก็ Omega Verse นะ ก็คือจะเป็นจักรวาลโอเมก้าที่มีร่างรองเป็นสัตว์เว้ย ก็คือแบบสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้ตามสายพันธุ์ของตัวเอง ซึ่งตัวเอกของเราน้องมิเกลก็คือเป็นแบบจิ้งจอกอาร์กติกหรือว่าจิ้งจอกหิมะ จะแบบมีขนสีขาวนุ่มฟูอะไรเงี้ย แล้วเวลาน้องตกใจอ่ะก็คือจะชอบแบบทำหูทำหางโผล่มาเว้ยแก ส่วนพ่อพระเอกของเราก็คือคิรัว เป็นเสือดำจ้ะ แล้ว setting เมืองเนี่ยก็คือจะออกไปทางแบบเทคโนโลยีแบบพัฒนาไปไกล feel แบบคล้ายๆโลกอนาคตอะไรเงี้ย ก็คือมีความแบบมีรถยนต์ที่ใช้พลังงานจากอากาศสารเคมีต่างๆ เข้ามาทำมีทำให้ โอ้ยลิ้นพันเอาใหม่ <laughs> ก็คือสารเคมีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมีผลให้ชีวิตมนุษย์สบายขึ้น แล้วพวกแบบวงการการแพทย์ใดๆก็คือแบบพัฒนาไปไกลมากแล้วเว้ย อามาเข้าเรื่องก็คือน้องมิเกลเนี่ยเหมือนแบบน้องอ่ะเกิดมาก็พบว่าตัวเองอ่ะอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าแล้วแบบตัวคนเดียวไม่มีใครอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนพอถึงอายุครบกำหนดแบบพอถึงจุดหนึ่งอ่ะก็จะอยู่ไม่ได้แล้วใช่ปะน้องก็เลยต้องแบบออกมาจากบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเว้ยแล้วก็แบบเหมือนออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเองอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างงี้ดีๆใส่เว้ยแบบออกไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับก็คือแบบถูกมองด้วยสายตารังเกียจอะไรเงี้ยแกแล้วน้องคือน่าสงสารมากแบบไปขอเศษข้าวอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครให้นะเว้ยจนน้องอ่ะก็คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะคือชีวิตมันก็ทำอะไรไม่ได้นึกออกไหมแบบข้าวก็ไม่มีจะกินงานก็ไม่มีทำน้องก็เลยแบบเหมือนคิดสั้นเว้ยแต่ก็แบบไปเจอเข้ากับคิรัวคือไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะแบบว่าเหมือนเห็นคิรัวผ่านหน้าจอโฆษณาบนตึกเว้ยแล้วบทสนทนาไม่ใช่บทสนทนาบทสัมภาษณ์ของคิรัวเนี่ยก็คือเหมือนแบบสร้างแรงบันดาลใจให้น้องเว้ยเหมือนทำให้น้องรู้สึกแบบอยากที่จะรักตัวเองแล้วก็มีชีวิตต่อไปอ่ะเป็นไงดูเหมือนจะเข้ามาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตใช่ไหมก็เนี่ยแหละมันมันก็เป็นแบบจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเว้ยคือเหมือนหลังจากนั้นน่ะน้องก็จะแบบเออเป็นแบบเหมือนพยายามสู้ชีวิตอะไรเงี้ยแบบหางงหางานทำแล้วแบบก็ได้บังเอิญไปเจอกันเว้ยกับคิรัวเนี่ยแหละแล้วก็แบบได้มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งคิรัวตอนแรกก็คือแบบใจดีมากแกแล้วเขาก็แบบเหมือนดูคลั่งรักกันมากเว้ยแต่สุดท้ายอะกลับพูดจาทำร้ายจิตใจน้องเว้ย ซึ่งฉันว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นปมใหญ่ซึ่งยังไม่รู้ว่าปมคืออะไรคุณไรยังไม่เฉลยเพราะว่าตอนเนี้ยคุณไรมาลงแค่เจ็ดตอนอยู่เลยเว้ยแต่ว่าแบบเข้มข้นน่าติดตามมาก แล้วคำโปรยของคุณไรอะหน้าแรกอะ แกฉันว่ามันจะต้องมีคนโบ้หนักมาก เพราะว่า คิรัวก็คือปากไม่ดีแบบปากไม่ดีหนักมากคือแกนึกออกไหมว่า คนที่ทำให้น้องมิเกลอยากจะมีชีวิตต่อเนี่ยกลับเป็นคนไล่ให้น้องไปจบชีวิตเว้ย เป็นไงแก เกียมหยุ่มไหม ก็เนี่ยแหละค่ะก็ต้องไปติดตามกันนะว่ามันแบบมีปมอะไรมีสาเหตุอะไรทำไมอยู่ๆแบบจากคนใจดีมันถึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้ไปค่ะทุกคน เกียมไปหยุมนางคิรัวกัน เนี่ยแหละเดี๋ยวถ้าฉันอ่านจบแล้วฉันจะมารีวิวอีกทีไปค่ะ